Keep doing that, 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 keep doing that.
Will you shut your fucking mouth? พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay I'm so fucked up, but you know I'm still dope. Shut the fuck up, bitch, please, you're bro. I'm gonna turn up, man, that's how I roll. Let's smoke it up, 'cause that's all I know. Yeah, I'm dolo, I'm solo, I'm loco, you for sure. Please don't talk to me, call wrong, you homo. สีฟ้าห้าแก้ว slow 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 ไม่เอาเพื่อนใหม่ไปไกลๆกูบอกว่า no no ต้องมาคุยกับผม พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้ค่าตั๋ว250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิก250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay it down.
Keep doing that and pay wow. Don't trip, motherfuck, I will take it down. 250, what you talk about? ค่าแรงขั้นต่ำมันยังไม่ได้เลยไอ้เงาอ้าว
I'm a bad boy.
Smoke OG Kush this time to get ลอยเจ๋งเหรอวิจารลีนที่กูแดกนี่ไม่ใช่ศูนย์พักพิงเพราะมีแต่ตีนที่กูแจก มาที่K-Town if you got a problem แต่ว่ามึงไม่มีสาวแล้ว why you need a condom man roll up pull up sipping on the fire up แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือมึงถนัดแต่โบจับแม้ทำเป็นสร้างมาตรฐาน มึงเล่นแต่งานฟรีแล้วบอกว่ามีอุดมการณ์กูขำ หรือมึงมีความด่างพร้อยเพราะว่าเพลงที่มึงแรปมันดันทำเงินแค่หลักร้อย
และสุดท้ายมึงก็ยังกันดานแรปให้ตายก็ยังคล้ายในวันวาน มึงมันไม่ใช่พันธุ์แท้ หากเปรียบกับหมามึงก็แค่พันทางต่อให้แรปจนพ่นไฟกูก็ไม่ติดต่อ 250 จะมัวแต่ติดรอ ไว้เจอกันใหม่เมื่อในภายภาคหน้า สู้ต่อไปนะเพราะแรปเปอร์รักยาก
ต้องมาคุยกับผมพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้ค่าตั๋ว250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิก250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม250 พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay it down.
Keep doing that, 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 keep doing that.